เออชิวๆเลย
หลุมไม่กลัวครับลงอย่างเดียวรับได้ครับ
รับสาวได้ไหม จะบอกทางอ้อมว่ารถแรงวันแล้ว
เท่ดีครับ
เออมันเท่ดีนะตอบแค่นี้พอเบาะลายอะไรตอบไม่ได้นะตอบไม่ได้เนี่ย
รูปโต บอก ดีอครับ
อะ
ดีอ
เออดีอผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้กลับบ้านไปปลายางเนอะยางล้างหัวหรอว่าไอ้ว่าเนี่ย
Can I get a hi?
สวัสดีเยาวชนชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับท้ายประมาณมาอีกแล้วครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยววันนี้พาชมทรงแว้นนะครับน่ารักน่ารักจุ๋มหยิมนะฮะพี่เพิ่งจัดทรงใหม่นะฮะดูดีนะน่าจะหมดงบไม่เยอะด้วยแหละดูท่าแล้วไม่รู้นะครับหมดงบไปเท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งปั้นใหม่นะไปถามเจ้าของรถเลยดีกว่าสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยฮะ
ชื่ออายครับ
พี่อายนะผมนะพี่อายแต่งรถมานานหรือยังเนี่ย
แต่งนานแล้วครับคันนี้
เหรอ อันนี้เพิ่งได้ยินข่าวว่าเพิ่งปั้นใหม่
ใช่ครับ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
ประมาณสองเดือนครับ
สองเดือนหมดงบไปเท่าไหร่จำได้ป่ะ
เครื่องทั้งแข็งประมาณเจ็ดพันครับ
เฮ้ยเดี๋ยวแข็งด้วยเหรอ
ใช่รวมแข็งแล้วครับสองฝั่งแล้วก็
เอ้า
พวกลูกครับก้าน
เครื่องเครื่องเป็นอะไรวะ
แข็งแตกครับ
แข็งแตกโอ
สองฝั่ง้
ยังทีมงานนี่บอกมักบอกว่ามาอ๋ออันเป็นอันนั้นเป็นอันนี้ครับจะบอกทางอ้อมว่ารถแรงวันแล้ว <laughs> เฮ้ยขี่ยังไงให้ร้อยสิบแข็งแตกวะโคตรเทพว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอา มามาดูกันหน่อยนะฮะแข็งแตกไปแล้วเพิ่งเบิกแข็งใหม่
ใช่ครับ
แตกซ้ายขวาด้วยป่ะ
ใช่ครับสองฝั่ง
สองฝั่งเลยโอ้โห เดี๋ยวไปดู แข็งเพิ่งเบิกใหม่ นะฮะนี่นะฮะอันนี้ซื้อมือสองมาหรือเปล่าแข็ง
ใช่ครับมือสอง
อ๋อซื้อมือสองมานะฮะ อ๋ออันนี้ก็ทำเครื่องจากไหนเนี่ย
ฟองลองมีแรงพิชีพครับ
เยโด มาสเต็มกราฟเลยฟองทองมีแรงปีชีพนะฮะส่งเข้าประกวดอีกแล้วเฮ้ยแล้วพี่สงสัยอย่างหนึ่งว่ะพี่ใหญ่ทำไมบางโคนหน้ามันเป็นเชิดวะเนี่ย
ไม่มีน็อตตรงกลางครับ
เหรอเฮ้ยทรงมันจะหล่อแล้วนะพี่ไอไปนั่งนี่ไปนั่งรถดินั่งรถดิเดี๋ยวจริงๆบางคนหน้าจะไม่ได้อยู่มันไม่ได้ไม่ได้อยู่ทรงนี้นะทุกคนมึงดูชุดหน้าดิ
ครับ
หล่อไหมแต่จริงๆมันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะอยู่ประมาณนี้ คือไม่ได้ยึดน็อตตรงกลางถูกไหม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่เพื่อนๆบอกว่าอะไรนะไปยึดตรงด้านข้างบางคนมันก็เลยยกขึ้น
ใช่ครับ
ถูกไหม
ถูกครับ
อ๋อจริงๆมันอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ ก็คือหล่อเลยเพราะว่าเขาโหลดหน้าไปเยอะพี่อายจำไหมเนี่ยจำจำได้ไหมว่าโหลดหน้าไปกี่นิ้วเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
ใครเป็นคนใครเป็นคนโหลดให้ฟองไหม
แม่ครับ
ฮะ
ไม่ใช่ครับเพื่อนครับ
เหรอเพื่อนเหรอไหนหันแฮนมาทางซ้ายดิพี่จะดูแกน เห็นไหมเห็นไหม นี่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  ยกแกนไปเยอะคันนี้ตัดแผงคอไหมไอ
ไม่ครับ
ไม่ตัดแผงคอลองกดให้ดูหน่อยระยะยุบเหลือเยอะไหม โอ้ยขี่สบายกดแบบย้ำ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 กำเบรกด้วยเออ อ๋อก็เยอะนะชุดหน้าเขาสวยนะครับดูคลีนดีนะฮะจากชุดน็อตเลดจานแต่งนะครับผมปั๊ม แปดจุดหนึ่ง พร้อมขา ซี เอ็น ซี นะฮะ เฮ้ยดูเต็มดีว่ะ ห้าเก้าสิบนะครับล้อ หนึ่งจุดสองไหม
ใช่ครับหนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสอง นะครับล้อของอะไรวะยี่ห้อมันเป็นเนี่ยเฮ้ย ของอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเห็นอีกแล้ว Rider X บุญแล้ว เป็นไง X เซนภาษาอังกฤษกู Rider X พันนา ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเห็นเหมือนกันเฮ้ยใครรู้ราคา
ผมก็ไม่รู้กัน
อย่าอย่าบอกราคานะไอ
ครับ
ใครรู้ราคาล้อยี่ห้อนี้ คอมเมนต์บอกหนะครับ หรือใครมี ส่งมาให้ผมได้นะครับอีอี <laughs> เผื่อได้ล้อฟรีเฮ้ยล้อยี่ห้อนี้ไม่เคยเห็นว่ะ Rider X ว่ะ เท่าไหร่มาเนี่ยเอางี้ไอตอบแค่ว่าหลักร้อยหรือหลักพัน
หลักร้อยครับ
โอเครู้เรื่องนะครับนะชุดสีเบิกใหม่ด้วยไหมหรือสีเดิมเนี่ย
ครับ สีเบิกใหม่ครับ
สีเบิกใหม่ยกเว้นชิ้นดำ
ใช่ครับ
หรือชิ้นดำมีบางชิ้นที่เบิกใหม่ นี่นี่อย่างอันนี้เบิกใหม่หรือเปล่าเนี่ย
เบิกใหม่หมดเลยครับตรงนี้
อ๋อยกเว้นตรงนี้เอ้ย
ใช่ครับอันนี้เดิม
อะไรอะไรอะไรตัวหนอออกมาเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย แล้วขันไม่ได้ด้วยนะประเด็น
ใช่ครับ
เออมีน็อตเลดมา
มันยาวเกินครับ
มันยาวกว่า
ครับ
ขันไปก่อนดีกว่าไม่มีนะฮะอย่างน้อยก็ไม่ปิว
ใช่ครับ
เออ นะชุดสีก็เพิ่งเบิกมา
ครับ
หรือซื้อต่อเข้ามา
ซื้อต่อเพื่อนครับ
อ๋อซื้อต่อเพื่อนแล้วสภาพดีนะ
ภาพดีนะครับ
เฮ้ยซื้อต่อมาเท่าไหร่นี่ไอ
หนึ่งพันครับเพื่อนรักกันครับ
เพื่อนรักกันเฮ้ยพันเดียวเองเหรอ
ใช่ครับ
เฮ้ยชุดสีทั้งคันเขาขายกันมีสองพันนะ
ใหม่ ครับ
แล้วสภาพสวยด้วยนะทุกคน แทบจะไม่มีแผลมีแค่คราบสติกเกอร์อะเปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ก็ใหม่เลยนี่หว่าเออว่ะเฮ้ย อ๋อมีน็อตเลดด้วย นะฮะ นี่นะ โอเค ไอไอคันนี้ทำสเต็ปอะไรมาเนี่ยไอ
ห้าสามครับ
หมอบไหม
ไม่บอกครับ
เหรอเอาขี่เล่นเฉยๆ
ใช่ครับขี่เล่นเฉยๆครับ
โอเค เหรอ เคยเฮ้ยเคยไป test จง test G ไหมเพื่อนๆขับเอาไว้ขี่เล่นเฉยๆ
ไม่ครับ ครับขี่เล่นแต่ว่า
ขับไปเรียนไหม
ไม่ครับ
เหรอ ขี่รถปกติไปเรียน
ใช่ครับ
อันนี้เอาไว้ขี่เล่นแถวบ้าน
อันนี้ ใช่ครับแล้วก็จอด
จอดด้วยอือหือเฮ้ยชุดหลังสวยว่ะ แกสซี่แท้ไหมเนี่ย
ไม่ครับ
อ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว โชบิโชบิตอนนี้ ผมบอกเลยว่าเป็นโช้คที่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะแต่เป็นโช้คที่มาแรงมากเพราะว่าตอนนี้โชบินะครับกับพี่ฟี่มีนะครับ สปริงถี่แกนใหญ่สิบสี่ สิบสี่มิล นะครับตัวเนี้ยใหญ่สิบสี่มิลแบบนี้เลยทุกคน พี่ฟี่มีพี่ฟี่มี เท่าไหร่ไม่รู้เอาเอาพี่ไอพี่ไอซื้อมาเท่าไหร่ประมาณประมาณประมาณ
วันพันนิดๆครับ
เออพันนิดๆนะครับต้องบอกว่าแล้วแต่ร้านที่ขายก็แล้วกันนะครับ
ใช่ครับ
ใช้คำว่าพันนิดๆหน่อยๆนะครับนะตัวนี้สูงเท่าไหร่พี่ไอ
สองแปดศูนย์ครับ
สองแปดศูนย์นะครับเฮ้ย หล่อนะไอไอนั่งอีกทีนึงดินั่งอีกทีนึงดิแต่เสียอย่างเดียวว่ะ
หน้าสูงเกินครับพี่
เออ บางคนหน้าทำไมไม่ยืดตรงกลางวะ น็อตมันหายหรืออะไรวะมันหักหรือไง
น็อตท้ายครับ
น็อตหาย
ไม่ได้หัก
อ๋อเอาดูดู กระบาลไปปลายางเลยยางล้างหัวหรอวะไอ้วะเนี่ย เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดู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  หลังสองแปดหน้า ยกแกนน่าจะมี สามถึงสี่นิ้วอ่ะอืมระยะยุบก็เหลืออยู่นะ เออระยะระระยะยุบเหลืออยู่นะเออเอาเฮ้ยเฮ้ยมันสวยดีเฮ้ย สองแปดศูนย์เหรอ
ใช่พี่
เฮ้ย สวยว่ะ โอเค โอเค พี่ไอ มา
ครับ
มาเจาะกันข้างล่างนะครับผมก็จะเป็น arm ดี เค ที นะครับ ตัวนี้เป็น swing arm ที่บอกเลยว่ายอดฮิตแล้วราคาถูกมาก ได้มาเท่าไหร่เนี่ย arm ตัวนี้ พันนิดๆไหม
ประมาณพันนิดๆเหมือนกันครับ
เออพันนิดๆเหมือนกันนะฮะ สวยมากสวยมาก ผมบอกเลย รถที่ผมปั้นอยู่เนี่ย ทรงประมาณนี้เลย ทรงประมาณนี้เลยนะครับ ทรงนะ ทรงประมาณนี้เลย แต่รถผมอ่ะบิ้วเยอะกว่านี้นะครับนะ แต่ทรงหล่อมาก แล้วทีนี้ที่ทำให้รถทรงหล่อนะครับ นอกเหนือจากการจัดทรงนั่นก็คือเรื่องท่อนะครับ พี่ไอถามหน่อย คิดยังไงใส่ท่อทรงเวฟร้อยยี่ห้าวะ
เท่ดีครับดูรูปสวย
เออมันเท่ดีนะตอบแค่นี้พอจบเลย โอเค ตอนแรกละผมก็ชั่งใจนะ จะเอามันทรงท่อร้อยยี่ห้าหรือว่าร้อยสิบเหมือนเดิมดีกว่า เออไอตอบไปนี้พี่ตัดสินใจได้เลย เอามันท่อร้อยยี่ห้าแหละมันเท่ดีนะฮะ เฮ้ย ผมรู้เลย ท่อนี้ราคาหลักร้อย
ใช่ครับพี่
นาน
แปดร้อยอะครับ
ไอวิลลี่มันใส่อยู่นะครับนะหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ไปหาซื้อกันได้นี่กูโปรโมทให้เลยนะ เจ้าของร้านดูอยู่ส่งมาให้ได้นะครับนะ แต่ผมขอเหรียญทั้งใบก็แล้วกัน <laughs> เผื่อได้ของฟรีนะฮะยางหลังก็จะเป็นห้าสิบ เก้าสิบใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าล้อหนึ่งจุดสองเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะฮะโอเค ไม่มีอะไรมาก โอ้โหเฮ้ยไอบอกเขาดิเบาะลายอะไร
เบาะ
ตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้เนี่ย
ดีอครับ
อะ
ดีอ
เออดีอผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่รู้ดีอใช่ไหมเออใต้เบาะมีอะไรไหม
ไม่มี
ถังเดิมอยู่บล็อกเดิม
ทั้งเดิมหมดครับ
นะก่อนที่มันก่อนก่อนที่มันจะมาทรงแว้นเนี่ยเคยไปทรงอื่นไหม
ทรงเชงครับ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ยใครเป็นคนทำฟองทองไม่เอาไม่มีใครยกมือ
ทำเองครับทำเอง
ทำเองทำเองกับเพื่อนต้องว่าอย่างเงี้ยเฮ้ยเองขับทรงเชงด้วยอะไร
ใช่ครับ ขับอยู่ครับ
โคตรเท่เยโดเอ้ยแล้วทำไมได้เปลี่ยนเป็นทรงแว้นวะ
ตัวใหญ่เกินไปครับ
อ๋อเหรอ
<laughs> ยางรั่ว
ขับลำบากไหมพี่ถามหน่อย
ลำบากครับดุมย่อครับ
เหรอ ดุมย่อโหลดเตี้ยกว่านี้ไหม
เตี้ยอยู่ครับ
ตัดแผงคอไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้ตัดแต่ว่าโหลดเตี้ยจำแป๊กเลย
ใช่ครับ
มีระยะยุบไหมตอนนั้นอ่ะ
มีอยู่ครับ
มีอยู่แต่น้อยกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออพอคืนมาเป็นทรงแว้นปุ๊บ feel เป็นไงสบายกว่าเยอะไหม
ขับสบายครับ
เออชิวๆเลย
หลุมไม่กลัวครับลงอย่างเดียวรับได้ครับ
รับสาวได้ไหม เยี่ยมโอเคโอเคโอเคอ่ะประมาณนี้สเต็ปเครื่องอะไรนะพี่ถามไปหรือยัง
ห้าสามครับ
ห้าสามล่างเดิม
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับมาฟังเสียงทรงแว้นอันนี้ไส้ท่อไส้ท่อนี่เป็นไส้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยเขาทำใหม่หรือเปล่าวะอ๋อไส้ตะแกรงเหรอเฮ้ยแป๊บตะแกรงแป๊บตะแกรงกล้องมันมองไม่เห็นนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพยายามซูมให้ดูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออไม่เห็นเจ้าหัวมึงอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนไปคลิปไปฟังเสียงกัน
ครับ
Can I get a hi?
ไม่รุ่นใจร้อนสตาร์ทรถก่อนเปิดคลิปเอาเร็ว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  โอเคสิกแล้วโย หนึ่งหนึ่งศูนย์แปดส่งครับประกาศ เฮ้ยเสียงเขาดังพออยู่นะ โอเคดับเลย เฮ้ยท่อหลักร้อยเสียงก็เอาเรื่องนะเฮ้ย ไปหาซื้อได้นะเว้ยแต่ย้ำอีกทีนะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่ส่งมาให้ผมได้นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์แปด Racing Shop กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากให้ทำคลิปอะไรลงช่องอยากจะเอารถลงช่องติดต่อมาที่เพจแล้วเพจจะตอบแชทแบบอัตโนมัติเด้งมาหาพี่วิวต่อหรือจะเอาเฟซพี่วิวไปเลยก็ได้แล้วก็ส่งรูปมาไม่ต้องถามว่าพี่ครับ สีรีวิวรถหนีเฮ็ดจังไหนครับเอามือก็ส่งรูปมาที่ละแหลงเออก็แค่นั้นแหละโอเคป่ะ ดิวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีครับ
แก้วให้นะแก้ว
แก้ว
เออชิคแลกโย
เพจโคตรเอา Racing ของแท้ผู้ติดตาม สองจุดแปด แสนขึ้นไป นอกนั้นของปลอม ระวังกันด้วยนะปื๊ด สติกเกอร์โคตรเอาสุดเฟี้ยวในตะกร้า TikTok โปรโมชั่นลูกค้าใหม่ก่อนหมดเขตฟรีไปเลยแผ่นแรก
แก้ว